สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับสี่ทุ่มครับผม ตอนนี้ก็ได้ สายมึนฮะสายมึนเจ้าคริสนะ ย้ายเจ้าพายุมาให้ครับ ยามดึกครับตอนนี้ ดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็ทำงานนะฮะทีมงานโทรหนึ่ง <laughs> นี่ครับ เอาเจ้าพายุมาที่ลานอ้อยแล้วโอ้นี่เจอรถแมคโครไฟฟ้าครับเท่าแก่ตินบอกว่าเขาใช้ไฟฟ้าคันนี้ เป็นรถบริษัทด้วยอู้ต่อจากหม้อแปลงใหญ่เลยเชีย
อ่า
นู่นน่ะ
ใช่
อู้นี่ไฟมาอย่างนี้เลยนี่ นี่ครับ นี่นะเดี๋ยวเรามารอดูเท่าแก่เอารถลงครับเสี่ยตินจะเอารถลง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่าน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรนะพี่น้อง
สวัสดียามดึกสี่ทุ่มกว่า อยู่กับช่อง ยูทูบ เสี่ยตินพาซิ่งแป๊บๆครับ วันนี้ก็พาเจ้าพายุ
เสีย
เอ่อ มายกอ้อยนะครับ อ้อย ลานที่เราจะจะขึ้นตรงนี้นะครับแท่นตรงนี้ เดี๋ยวอยู่กับพี่เดชก่อนผมเอารถลงก่อน
นี่ครับ นี่เท่าแก่บอกว่ามี มีของดีให้เราทำคลิปด้วย ของดีจริงๆครับพี่น้องสายแบกครับ นู่นน่ะจอดเต็มเลย โอ้โห นี่ครับ ไม่คิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์กับสายแบกของเรานะ ดูสายแบกนี่เต็มเลย
สายแข็งครับสายแข็ง
อู้
ว้า
อุ้ยหนาวครับพี่น้อง
ทำไมทำไมเราคิวเยอะเตะ
ก็รถรถอ้อยเริ่มทำงานหกโมงเช้าไงเจ็ดโมงเช้าแล้วรถบริษัททำงานตอนแปดโมง
นี่ได้คันนี้มาก็คีบลงคีบลงก่อน
ไอ้นี่ก็คือไอ้นี่มาทำงานเช้าเลย
อ๋อครับ
ทำงานเช้าเลย ก็ให้จานโอมาขับ ก็อยู่ประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงถ้าโอมันขยันก็ได้ลงเลย
จานโอมาอยู่นี่คนเดียว
อืม นะครับ
เต็มบึ๊บแล้วเหมือนช่วงล่างยาวเนาะ
อืม
คันเนี้ยโอ้หนาวฟันเต็มปากเลย
อุ้ยสั่นสั่นพี่น้องเฮ้ยขนลุก
สะสม
ขนลุกพี่น้องขนลุกครับนี่ฮะ
สายแบกของแท้
โอ้สายแบกของแท้เลยครับนู่นเขา มานอนรอกันเลยนะต่อคิวนอนรอกันเลยแล้วก็
ต่อครับต่อครับขึ้นไป
ก่อไฟผิงกันหนาวด้วยเห็นไหม
รถเขาเราหน่อยเฉยี
อ นี่
ฮะ
จี ซี เอ็ม เอาอยู่ครับผม
นะ คิด คิดบอก สบาย เบากว่าเจ้ายักษ์หน่อย โอ้โหมีความสุขมากเลยนุ่น ร้องเพลงกันนุ่นนะ
โอ้โหยังไม่พากันนอนอีก
รอคิวครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเจ้าพายุ
นุ่นน่ะร้องเพลงกันใหญ่เลยนุ่น
รอคิวครับ
อันนี้คือคือรอคิวลงอ้อยนะครับเขารอคิวลงอ้อยกัน ทีนี้เขาเห็น แมคโครมาเห็นเจ้าพายุมาเขาก็ดีใจแล้วเพราะว่า
ได้เล่นแล้ว
เออกูได้ลงเร็วแล้วทีนี้ ไม่ต้องรอฮะไม่ต้องรอว่ามีแมคโครคันเดียว
อ้าว เอาแล้วเอาแล้วทางโน้นเอาแล้ว
นี่ครับ
มันเลง
เดี๋ยวเท่าแก่จะเอา แมคโครลงเทรลเลอร์ก่อนเด้อ เรามารอดูกัน
ลองชั่งดูกี่กิโล
<laughs> ต้องโหนขึ้นครับคิดทำรถสูงเหลือเกิน
นี่ จับ <laughs> ร้อยโล
โอ้คิด เอ็งร้อยโลเลยเหรอ
ร้อยร้อยโล
ปาด
โอ้ยอันตรายอ่ะ อันตรายอ่ะ
ไอ้คิดหนักร้อยโลอ่ะ ร้อยโลไอ้คิดอ่ะ
ร้อยโลครับ
เออไอ้คิดไปขึ้นดูดิ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูพิสูจน์เนี่ยเมื่อกี้นี่ครับตาช่างตรงนี้นะ ไอ้คิดขึ้นไปอ่ะร้อยกิโลเลยอ่ะ
แค่ร้อยโลเลย
โอ้คิดนี่ ถ้าโตเต็มที่นะคิดมึงเอ้ยมึงมีร้อยยี่ร้อยสามนู่นนะ
นี่จะลดแล้ว
จะลดแล้วใช่ไหม
จะลดแล้ว
อุ้ยหนาวครับ
รถอีกแล้ว
กล้องสั่นหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่าผมหนาวจริงๆแล้วดูไอ้คิดมันไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ร้อนไหม ร้อนไหม
ขับรถมานะ แต่มันไม่มีแอร์มันไม่หนาวหรอกครับ มันนั่งอยู่หัวเครื่องมาเลยมันอุ่น
โอเอธรรมชาติยิ่งจะหนาวอ่ะพี่
อืม
ตามตูดผมไม่ทัน
นี่ครับ เถ้าแก่เอารถลงครับ โอ้ หนาวจริงๆเฮ้ยสั่น
ล็อกเบรกก่อน
เดี๋ยวได้เอา
เพราะว่ามัน มัน
ยาวกันนี้ช่วงล่างยาว
อืม
มันยาวกว่า
ยาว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 กว่า
ยาวกว่าเจ้ายักษ์เยอะอะ
อืมยาวกว่า นี่ครับ
ตูดตูดยาวอีกนะฮะ
เจ้ายักษ์ทรงมันจะอ้วนๆอ่ะ
ตูดตูดอ้วน
อืม นี่ครับ เจ ซี เอ็ม เสียคิดเอาอยู่ครับ ไม่อยู่ได้ไงเสริมเหล็กมายิ่งกว่ารถถังอีกพี่น้อง
เริ่มปันโลเบ็ดแล้ว
<laughs> นี่ ยิ่งกว่ารถถังอีกใส่ชุดเกราะดูเสียศูนย์จัดให้เต็มเลยชุดเกราะ วางคานเพิ่มอีกนะครับ วางคานเพิ่มอีก พี่สุนแกวางคานให้แกกลัวว่ามันจะขนเจ้ายักษ์เขียวไม่ได้นะ นี่แล้วก็เท่าแก่ก็จะเดินขึ้นนู่นแหละขึ้นแท่นครับ หนาวหนาวหนาว
ยาวยาวอันนี้
หนาว เอ่อมันก็จะลงสบายหน่อยเพราะว่ามันกดได้ไง ผมหนาวพี่น้องผมหนาว
ลงจอดอย่างปลอดภัยนะวันนี้
นี่ นี่ครับ
มาตั้งเพลงครับดันคออย่างเดียวครับ
อืม
ควันจุกตูระ
โอ้ยสั่นพี่น้องอย่าว่ากันเด้อผมสั่นผมหนาวจริง
<laughs> โอเค
ยักษ์ใหญ่ครับยักษ์ใหญ่
อืม นี่ครับ คันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วขึ้น ขึ้นรถที่แบบ คือไม่ได้ทำเผื่อรถสองร้อยเลยนี่ มันดูต่างกันมากเลยนะ ต้องค่อยๆวางครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราทิ้งลงเลยเดี๋ยวคัสซีเราหัก เออ นี่ครับ <laughs> มือสั่นครับมือสั่น เฮ้ย ดันไปอีกดันไปอีก อีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะไหลเข้ามาเดี๋ยวไฟท้ายแตก
น่าจะติดน่าจะติดตะขออ่ะมีอะไร
เพราะว่าใช่มันติดตะขอ มันต้องหงายบุ้งมันต้องคว่ำบุ้งกีอย่างเดียว คิดรถจะไหลกลับมาไหม
เว้นไปอย่าเบรก
ไปขึ้นไปเหยียบเบรกไว้ก่อนเผื่อรถไหลกลับมาเดี๋ยวกดกดกดไว้ก่อนกดไว้ก่อน อ่าไม่ไหลแล้ว
เบรกเลยล็อกลมเลยล็อกลมเลย
อืม
เอาขึ้นเลยบอกพี่
น่าจะเอาขึ้นเลยขึ้นยืนไว้รอเลย
ตรงนี้จัดการเลย
มันมีขวด
ครับเดินขึ้นแท่นวิบากครับผม เอาลงกันเลยครับคืนนี้ไม่ต้องนอนลงไปเลย
เออลงอ้อยเลย นะพี่น้อง
เอาสาวอ่ะ
ฮะ ยังไงนะ
กันเหมือนกันพี่
นี่แหละเขาไต่ขึ้นอย่างนี้แล้วนี่ ไต่ขึ้นตรงนี้นะ เอ๊ะตรงนี้ไม่ชันได้นี่ นะครับต้องมารอดูฮะ ว่าเท่าแก่จะขึ้นยังไงครับ มาดูว่าเท่าแก่ตินจะขึ้นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นกันนะครับ ผมหนาวครับผมหนาว โกยโกยก่อนแล้วเราค่อยแต่งใหม่ก็ได้ นี่ครับ ขึ้นโหดๆเลยอ่ะอู้ เท่าแก่ตินสายโหดเกินแล้วพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยโหดเกินเจ้าพายุ แต่ว่าช่วงล่างมันยาวครับมันก็เลยดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นี่ฮะ ตัวเดินแรงโชว์พลังเลยครับ อุ้ย โหดมากครับ อู้ อุ้ยตัว ตัวเดินมันแรงมากอ่ะ เป็นไงคิด ไอ้ยักษ์ใหญ่เดินอย่างนี้ไหม อืม โอ้โห โหดจริงๆอะเท่าแก่เรา นี่ครับก็ยืนแท่นอย่างนี้เลยครับ ยืนแท่นตัดอ้อยอยู่อย่างนี้แหละก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
จานโอ๋ผมพรุ่งนี้
อืม
ตอนหน้าเขาจะเหลือ
อ่า เราก็จะมารอดูจานโอตักอ้อยผ่านช่อง อ่าเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆหรือรถดำสวยๆจรัสนะพี่น้อง เพราะว่าทีมงานก็จะ ให้จานโออยู่ประจำการอยู่ที่นี่ครับ อืม อุ้ยผมหนาวมือผมสั่นดืดๆๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ครับ แท็กล้อเขากับแท็กล้อเราโคตรต่างกันเลยครับพี่น้องแท็กขนุนอย่างใหญ่เลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะพี่น้องนะ โอ้ย ผมถือกล้องสองตัวผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ๆน้องๆครับ อ่ะ นี่ครับตอนนี้ก็ คลิปมันจะขับดูดูพวกมันเข้ารถกันครับนี่ ดูการเข้ารถพวกมันกัน โอ้ มันเข้ารถกันโหดมากเลยพวกนี้ประตูประตูไม่ยอมเปิดเข้าเลย อืม นี่ฮะ ตอนนี้ก็ เจ้า เจ ซี เอ็ม นะ ของสายมึนนะ ทีนี้ก็รถสายแบกเรานี่โอ้ดีใจใหญ่แล้วครับนี่จอดรอกันเต็มเลยพี่น้อง จอดรอกันเยอะมากครับ สายแบกเราจอดรอกันเยอะมากเลย สั่นดืดๆๆเลย ว่าไอ้ กล้องสั่นดอกผมหนาว นี่ฮะผมจะพาพี่ๆน้องๆดูเท่าแก่บอกว่า มีอีแตนสายแบกเต็มเลยผมที่แรกผมก็นึกว่าจะไม่เยอะขนาดนี้ครับฮะ นี่นี่นี่ไอไอไอ เขาอยู่เขาอยู่ในนั้น นี่อยู่อยู่อยู่ นี่ครับเดี๋ยวเท่าแก่ก็ต้องเอากุญแจแมคโครไปฝากไว้ให้จานโอนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้คิดขึ้นตาช่างไอคิดหนักร้อยกิโลอ่ะ โอ้โหนี่ อุ้ยเท่าแก่ตินหนักเท่าผมเลยเจ็ดสิบกิโลครับพี่น้อง ผมก็หนักเจ็ดสิบครับ นะเขา นี่เด้อ
เจรถแมคโครให้หน่อยครับ
นี่ครับเจ็ดสิบกิโลผมเห็นไหม แต่ว่าถ้าเอากระโปรงกระเป๋าออกอะไรออกก็จะอยู่ประมาณสัก หกสิบแปดหกสิบเก้า
มาตอนไหน
นี่
ตอนเช้าเดี๋ยวผมขับมาอยู่
นี่ก็เหลือสามสิบ
ตอนเช้า
นี่ครับ
รถเข้าเยอะไหม รถก็ รถพ่วงมันแปดคัน แปดคัน
โอ้รถพ่วงแปดคัน โอ้นี่ครับสิบล้อนี่
วันหนึ่งมันยกไปได้
อุ้ยไม่ใช่ไออีแตนสายแบกครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเด้อ ตอนนี้ก็ เขาก็จอดนอนพักผ่อนกันนะครับเราจะไม่เข้าไปรบกวนนะ เราจะไม่เข้าไปรบกวนฝั่งนี้ก็มีครับนี่ฝั่งนี้ก็มี ก็คือ คนที่เขามาแต่เช้านะครับเขามาเพื่อ จะได้ลงอ้อยแล้วก็กลับไปใส่อ้อยนะครับ ตั้งแต่เช้านะแต่เนื่องจากว่า รถแมคโครทีแรกอ่ะเขามีแค่คันเดียว ทีนี้เขาหารถแมคโครร่วมทางเท่าแก่ตินก็เลย เอาแมคโครเราเจ้าพายุเรานะครับทำมา เพื่อมายกอ้อยโดยเฉพาะเลยนี่ฮะ ก็จะมาร้อยเอาสลิงอย่างนี้ครับมาเกี่ยวสลิงอย่างนี้นะพี่น้อง นี่ครับสลิงที่ใช้เกี่ยวอ้อย ยกขึ้นเป็นมัดมัดมัด นะ อุ้ยหนาวครับ นี่ฮะเขาก็จะนอน พี่น้อง นอนส่วนคนที่ยังไม่นอนเขาก็ ก่อไฟนะนี่อย่างอุ่นเลย เพื่อบรรเทาความหนาวครับ ตอนนี้เขาก็นอนเฝ้า รถใครรถมันนะ นี่ครับ ทำอย่างนี้ ร้อยสลิงครับทุกวันนี้ รถหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สองตันสามตันนะ นี่ครับ มีหมดทุกแบบครับมีทั้งรถทงรถไถ นะแต่ตอนนี้อ้อย อ่าราคาเท่าไหร่ตันเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า เยอะมากครับเยอะมาก น่าจะร่วมร้อยคันว่างจอดเต็มลานเลยข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ เต็มไปหมดเลย ทีนี้คันไหนคิวแรกผมก็ไม่รู้นะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อุ้ยหนาวครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับ กับ ลานรับซื้ออ้อยนะ ที่เราเอาเจ้าพายุมาลงไว้นะครับ ถ้าใครอยากดูเจ้าพายุยกองค์ยกอ้อยยังไงก็ ติดตามไปที่ช่องเสี่ยตินนะครับ ช่องรถดำเสือจารัตหรือเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆเอาเด้อ สำหรับผมนี่ก็น่าจะได้แค่คลิปนี้แหละครับ ที่เห็นการทำงาน ลานลานอ้อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมหนาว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 พี่น้องหนาวอุ้ย